สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับน้องเฮนพาเพลินเย้
เอ๊
วันนี้หนูจะไปวันเต็ด
ไปไหนคะ ไปวันเด็กใช่ไหมคะ
ใช่
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไปกันเลย Let's
Let's go
go
ไปแล้ววะ
น้องเพ้นท์ พาเพลิน ถึง
สวัสดีค่ะ วันนี้ถึงวันเจ็ดแล้ว
โอเค ถึงแล้วนะคะงานวันเด็กเดี๋ยวไปกันเลย
อ่าเที่ยวกัน
ไม่ใช้ตั๋วรถไฟ
ที่นี่ที่ไหนคะแขวงรถจักรอุตรดิตถ์
รางวัลหน้าเวทีด้านเหนือ
นะครับ
แล้ว
ให้แตงโมมานะครับ
ไป
รู้นะฮะ
โหหน้าสีเขียวอ่ะ
นี่ก็ ตัวชม นะครับ กลุ่มงานนะครับ
เอ อ
ฉันอยากถ่ายด้วยไหม
ที่เราจะเดินไกลไว้ไว้เล็ดเราจะหลุดสัญญาณ
โอเคฮะ
เป็นของ
อธิบายพายพูดพูด
ค่ะ ที่งานวันเด็กวันนี้มีอะไรบ้างคะ
ของรถจักรของจริงที่ อยู่ในปัจจุบัน
วันเด็กมีอะไรบ้าง
มีรถไฟ
ให้
เรา
ให้นั่งรถไฟฟรีใช่ไหมคะ
เขาเข้าคาแคมาอย่างสะอาดเอี่ยมนะครับ
ใช่เขาบอกว่าให้จ่ายอันนี้ก่อน
สามารถเข้าไปชมไปนั่งได้นะครับ
อ๋อแล้วก็ นั่งรถไฟฟรีแล้วก็มีอะไรอีกคะที่
โอ้โห
โอ้โห มีอะไรอีกคะ
ฝรั่งเศสและรถญี่ปุ่นนะ
มีคนเล่น
อ่า
ว้าว แล้วก็มีให้อะไรอีกคะ
มีขนม
โอ้
มีขนมเอามีอะไรอีกคะ มีอะไรอีก
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
ให้เต้นใช่ไหมคะ
ใช่ให้เต้น
ใช่อยากเต้นไหมอยากเต้นไหม
เนี่ยขึ้นรถไฟก่อน
น้ำนะครับ
วันนี้น้อง
อยากขึ้นรถไฟ
เดินเข้าไป
น้องเพนแต่งตัวเป็นอะไรมาเนี่ย
ก่อนเหรอคะ
เส้น
มัน
เป็นอะไรโอ
สีน้ำเงินไปแล้วก็จะไป
้
หมุนนี่หมุนหมุน
ไปสู่ห้องน้ำนะครับ
เออบินได้ด้วยมีปีกผีเสื้อสวยจังเลย
น้องเพนพร้อมหรือยัง
โอ้โห พร้อมแล้ว
ไปกันเลยไหม Let's
Let's go!
เย้ปะไปกันเลย
ครับ
โอเค น้องเพนได้เลขอะไรคะ ไหนอ่านซิได้เลขอะไร
เลขหก
ไม่ใช่หกกลับด้าน เก้าเก้าเก้า
เก้าเก้าเก้าหรือหกหก
เก้าเก้าเก้า
ของแม่เก้าเก้าแปด
โชว์ลูก
โชว์หน่อย
เก้าเก้าเก้าหรือหกหกหกลูก
กลับด้าน
ขอตุ๊กตาแมวได้ไหมไปขอ
เก้าเก้าเก้า เดี๋ยวรอรอลุ้นรางวัลว่าน้องเพนจะได้จักรยานหรือเปล่า โอเคไหม
เลขสวยจังเลย
พร้อมขึ้นรถไฟไหม จะไปไหน
ไปที่ตลาด
ไปเที่ยวบนรถไฟเหรอคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเที่ยวบนรถไฟกันเลย
ไปเลย
ไปไหม
ไป
ไป โอเคค่ะ ระหว่างนี้เราก็รอไปไหนคะ
เอาไปขึ้นรถไฟ
ขึ้นรถไฟไปโคราชหรือเปล่า ไปที่ไหนคะ เขาจะพาไปไหนคะ
ฮัลโหล
อ่า เดี๋ยวตามไปนะคะ ว่าเขาจะพาไปไหน
อยู่ไหน เราอยู่ไหนกัน
นี่
ตอนนี้เราอยู่บนไหนคะ
อยู่บนขึ้นรถไฟ
รถไฟ
ว้าว
น้องเพนเคยขึ้นรถไฟไหมลูก เหรอ
ปีที่แล้วก็มาใช่ไหมคะ
อืมสนุกไหม
เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันเด็ก
อืม อ่า
มัมมัมไปด้วย ขึ้นรถไฟไปด้วย
กินให้กินตัวเนี้ย
รถไฟจะไปไหนโคราชป่ะ
ไปแค่ตรงนี้สถานีท่าเสา
โอ้ไปวันที่เดียวเอง อืม อร่อยไหม
อร่อยไหมคะ ลูกชิ้นหมู
อืมหมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้งนี่แม่
กินหมดเดี๋ยวแม่แกะขนมให้ กินหมดเลยอ้ำเลย
เนี่ย
นะครับ
เราจะไปได้เออเลยไปดูว่า
แต่ ต้องขออภัยว่ามันปีนี้ด้วยข้อจำกัดของรถ
มาดอกบัว ได้จะไม่
ขึ้นได้ประตูละ
พูดแบบโลปากเลย
คันละประตูนะครับ ก็เลยอาจจะช้าหน่อยนะครับ
ได้จะไปได้ ตาก็โต ตาจะได้
ก็อ่านตรงๆในเมื่อกี้ เดี๋ยวเอาแปดขวบต่อไปฮะ
เพน
ว่า มา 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 ไอศกรีมยังเหลือ ไอศกรีมยังเหลือเฝ้ามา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 
เพน เพนแล้ว
ผักได้หมดแล้วผักได้หมดแล้ว หนุกหนานหนุกหนานอย่างเดียวฮะเพื่อนๆ หนึ่งปีมีครั้งเดียว พันสองร้อยท่านนะครับผักของเราก็ยังไม่หมดนะครับโอ้ยเราเอามาเป็นรถสิบล้อนะครับ สถานีมีรับปลูกผักให้น้องนะครับ
อันนี้จะเป็นของหน่วยงานฝ่ายการช่างโยธานะคะของบำรุงทางอุตรดิตถ์ของเรานะคะ โดย วันนี้ได้รับเกียรติเนาะจากท่าน ท่านท่านรองนะคะ ท่านผู้ช่วยสารวัตรนะคะ คุณวิโรจน์ไต่ลำยงนะคะจะมามอบจับฉลากในการมอบรางวัลในรางวัลกระเป๋านะคะ
เป็นกระเป๋าจำนวนสี่รางวัลเดี๋ยวให้ลุงชอน้องนะครับจับเลข
ใช่ลุงชอน้องนะคะลุงชอลุงชอ
ใช่ครับเอาเป็นเลขหางบัตรเลขท้ายสองตัวหางบัตร รับของขวัญเป็นกระเป๋าจากแขวงนักจำนวนสี่รางวัล รางวัลที่หนึ่งเลขท้าย
น้องเพน เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อคะ ไปงานศาลากลาง โอเค ไปเอาของขวัญวันเด็ก โอเคไหม
เพราะว่ามีคนเยอะอยู่ในนี้อยู่
ใช
เพ่ราะว่าเราต้องไปศาลกา
ใช่ค่ะ
เพราะศาลกามันมีของเล่นเยอะ สปีสชีซื้อสปีชีสปีชี
ใช่ เอ๊ะ ค่ะ
เพนเพนบ๊ายบาย บายลูก
เฮ้ย
เพนเพน
บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ ไม่ต้องกลัว น้องเพ้นท์ พาเพลิน